ว่าแต่เราเอาไง
ไป
เราไป
ร้านสักไปร้านสักกัน
ไม่ผมผมซื้อใจซื้อใจฝั่งฝั่งนี้ ผมเปลี่ยนฝั่งแล้วผมจะอยู่ฝั่งนี้
ถังตั้งจังไม่อยู่
ฝั่งนี้รวย
ถังตั้งจังเอาอีกแล้วถังตั้งจังเอาอีกแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่เราเราเราซื้อใจครับเราซื้อใจ แต่ ผมซื้อใจไปผมไม่รู้ว่ามันจะขายทิ้งตอนไหนนะ ไอ้นั่นอะแม่งไม่แน่นอนด้วย ไม่ค่อยแน่นอนด้วยเด็ แต่ผมก็บอกไม่หมดหรอก
เอา ขอบัตรประชาชนหน่อย
บัตรประชาชนเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะ
ใช่ จะเอาชื่อเข้า หัวมังกรอ่ะ
ฉันไม่มีอดีตประชาชนฉันไม่ได้ทำอ่ะ
ฮะ
มีดิมันอยู่ในตัว
มีมี
ไม่มีฉันไม่มีฉันไม่มีจริงๆตำรวจเอาของฉันไปอ่ะเขาบอกให้ฉันไปทำใหม่ฉันมันเรียกฉันเป็นคนต่างด้าวอ่ะ
แล้วชื่ออะไรแล้วชื่ออะไร
ชื่อแซนดี้จันทร์อังคาร
เอาขอขอ contact หน่อย
เอาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสิ
แล้วก็ส่ง contact มาให้ผมด้วย
ฉันรู้ฉันรู้ อ่ะฉันส่งไปแล้วเห็นยัง
แล้วแล้วผมฝากเออส่งชื่อกับนามสกุลมาใน
โอเค ไปร้านสักก่อนนะเขาใช้เขาส่ง กรอบและเผ็ดด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลืมส่งข้อความนะ เอออาถามหรือรอยสักรอยสักข้างไอ้มังกรของเราเลขอะไรนะ
ดูยังไงอ่ะ
หรือก็ไปดูที่ลือสักมาสิ
ดากล้องดากล้อง
โอ้รู้แล้วว่าดากล้องอ่ะมัน
เขียนไงวะ
มันยังไงอ่ะมันไปยังไงอ่ะแต่ลองดูสิ
ไม่เราอัวดูแล้วมันเขียนว่าดากล้องอ่ะ
แซนดี้
ชื่อกาตานะอ่ะคาตานะ
แซนดี้จันทร์อังคาร
โอเค
ภาษาอังกฤษเดี๋ย
พวกรู้พวกรู้รู้หรือเปล่ามันมันเพิ่มความเข้มได้นะ ของรอยสักอ่ะหรือให้ช่างย้ำย้ำแข็งหรือได้นะให้มันเข้มเข้มอ่ะ ไม่ได้เห็นชักๆหน่อยเว้ย
ช่างยั้งยั้งแข็งให้หน่อยย้ำแข็ง
เออแล้วย้ำแข็งอ่ะเออแล้วบอกช่างย้ำแข็ง มันจะมีหลอดล่างๆอ่ะแล้วเลยก็ปรับให้เต็มเลย
อะไรวะ non enter คืออะไรวะสักไม่ได้เหรอ คืออะไรวะไม่มีเงินเหรอ ว่าแต่มีมีตังค์ให้ฉันบ้างหรือเปล่าอ่ะฉันไม่มีตังค์สัก
โอเค
หุ้ยมังกรตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
นี่คือนี่นี่หรือต้องสักนะบังคับหรือสักนะมังกรตัวนี้
เอาคุณส่งผิดเบอร์เหรอ
คือสัญลักษณ์ประจำแก๊งเรา อันนี้เป็นสัญลักษณ์ชั่วคราวนะเดี๋ยวสัญลักษณ์ใหม่กำลังจะทำ
เรา เราเราจะบอกช่างยังไงอ่ะ ไอไลน์เนี่ย
อ่าอ่าไปหรือหรือบอกช่างว่าเล็บอาร์ม แล้วก็ ชื่อลายสักว่าคาตานะอ่า
รัตนะ
อ๋อ
แล้วก็ปรับให้เข้มปึ๊ดเลยมันมันปรับหลอดให้เข้มปึ๊กได้บอกช่างบอกขอเน้นๆนะ
คันตนะ อ๋อเลด
ดำหรือหรือหรืออยากดูหัวมังกรไหมอ่ะ
ผมมังกรเหรอ
อ๋ออยู่นี่
มีด้วยเหรอผมมังกรอะ
ไหนวะคันตนะ คันตนะ มันอยู่ตัวเคอ่ะ อยู่แรกๆเหรอบนๆเลยเหรอ อืม คันตนะอ่าเนี่ยเจอละ
อาแบมอาแบมหรือไม่ต้องถอดกางเกงถึงเห็นกางเกงในแล้วจะสักอะไรขนาดนั้นล่ะอืม
กูดูลายอยู่
หรือมันเสี่ยงเข็มไปแล้วนะ
ดูลายอยู่
มันเสี่ยงเข็มเกินไปแล้วเรือ เอาเร็วๆน้อยแต่ละคงโอ้โห
อาตี๋
เราต้องมีที่จะไปอีกนะว่าไง
อย่าบังช่างสิ ช่างสักไม่เห็น
อ๋อโอเค อ่ะตรงไหนอ่ะตรงไหนบางบางอยู่ไหมอ่ะ
ไม่บังแล้ว
บอกมานี่นะ
อ่าเสร็จแล้ว
แต่แล้วรอข้างนอกเลยคอยดูพวกไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวพวกนั้นมันมาเอาคืนเรา โอ้โหเคซี่ โอ้โห ตัวลื้อเนี่ยแทบจะ ถ้าบอกว่านอนทับหนังสือพิมพ์มาว่าเชื่อเนี่ยหรือเต็มตัวเลย
หนังสือพิมพ์ที่ไหนสวยขนาดนี้
หนังสือพิมพ์ประเทศญี่ปุ่น
แล้วรอยสักอันนี้ผมอยู่ไหนวะ เชี่ยนี่มันขา
โอ้โห หรือนางมาก บางนางจริงๆมันเลือกอะไรขนาดนั้นล่ะ
เอาฉันฉันเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ถ้ามันนาน เอาเอาหาย ช่างสักสักไม่ติด แขนฉันหนานะ
เฮียเสร็จยัง
นี่นี่หรืออย่าเพิ่งสักหรืออย่าเพิ่งสักหรืออย่าเพิ่งสักหรือหรือออกมาก่อน บอกช่างแบบเพิ่งอ่าหรือไอ้นี่ก่อน เห็นไหมเนี่ยหรือเห็นไหมหรือเห็นไหมหรือเห็นไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ อืม
อ่ะ นั่นแหละมาทำตามตรงนี้ก่อนมันถึงจะว่าไอ้นี่ไลน์ให้อ่ะอ่า
อ๋อ ยังไงวะ อ๋อ เข้าใจละ ต้องใช้ตัว กดแอปพูฟ แอดพูฟตรงไหนวะ ข้างล่างเหรอ กดตรงไหนแอปพูฟอะยังไงวะ กดตรงไหนอะ ขวาล่างไม่มีอะอ๋อเนี่ยเจอแล้วอ๋อ
เคซี่หรือนานเนี่ยหรือนานละไปเร็วๆเคซี่ พอแล้ว โอเค หรือจะค้นอะไรน่ะไป ไปงัดไปแงะ
อ๋อเผ็ดว่ะบอลทอนแม่งโคตรเผ็ดเลยอะ เยี่ยมมาถิ่นลาตินเลยว่ะ
เฮ้ยมีเงินกันหรือยังน่ะมันต้องใช้เงินสดหรือเปล่า
มีแต่เงินโอน
อาถามเอาอีกแล้ว อาถามเว้ย
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โหหรือไหวไหมนะโอ้ย หรือไหวไหมหรือมีเงินหรือเปล่าน่ะ
ไหวไหวไหว
เฮ้ยไอไอทูบีบ u เตอร์ไอเนี่ยคืออะไรอะโอเปเรอร์ ไวเอาเนี่ย มันพูหรือว่ามันกล่องกระสุนวะ
ผู้ผู้
ไม่ใช่เอาพูเหรอโอเค
ไอ้กระเป๋านี่เราต้องซื้อไว้ แพ็คของหรือเปล่าวะ
อืมโอ้ไม่จำเป็นแล้ว
อะไรดีกว่ากันอะประแจกับค้อนอะ แจกับค้อนอะไรดีกว่ากัน
นี่เอาไว้ให้เตรียมตัวก่อนหรือไม่ต้องหรือไม่ต้องซื้อหรือไม่ต้องซื้อหรือไม่ต้องซื้อหรอก เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับไอ้ดักลัสเรื่อง อาวุธที่เราอยากได้เพิ่ม
โอเคเอากระเป๋าไปเตรียมใส่อาวุธไหม
อืม ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกพกเหน็บติดขาติดเอวติดอะไรไว้ก็ได้ อาถามซื้อยัง
ซื้ออะไรซื้ออะไร
อาวุธไง
ตรงเนี้ยลูกกระสุนอ้วนเหลือแค่สองแม็กนะ
อันไหนดีอันไหนดี
อันไหนก็ได้
มันใช้ด้วยเหรออันเนี้ยพวกเนี้ย
เห็นลูกกระสุนไหมล่ะที่มีเยอะๆอะแม็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอาวุธนะแบบ พื้นฐานพื้นฐาน ไม่ใช่นะไม่ใช่ลูกกระสุนนะมังพู
<laughs>
อ๋อ
จะให้แม็กซื้อซะหน่อย
เออมันเหมือนมันเหมือนกระสุนเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยอ้วนแล้วมั้งเนี่ยกูเนี่ย ใครมาเจอผมตอนเนี้ยนะ ขอถ่ายรูปกูคือหมูเลย
ซื้อยังอาถรรพ์
ใครยังไม่มีอาวุธน่ะซื้อเลยโซ่แส้กุญแจมือตรงเนี้ย
อาถรรพ์เนี่ย ซื้อยังไหนควักมาดูสิ
เรียบ เรียกร้อยเรียกร้อยแล้วเรียกร้อยแล้ว
หรือซื้ออะไรมาถำซัมจุ๋ง
อืม
ชะแลงชะแลงชะแลง
ไม่มีอะแฉลงอะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะหรือถือมาสิ
อ้าวเหรอ
ไหนหยิบมาดูสิ
อ่าโอเคโอเคโอเคไปไปเราไปอวดเลยดีกว่าไป
อ้าวไม่ใช่ชะแลงเหรอ
ปัจจัยเว้ย
นี่มัน ประแจ
อ๋อ